ครับวันนี้จะมา test ปืนให้ชมครับ <coughs> ใกล้เสร็จแล้วครับตัวนี้ จะมา test ให้ชมก่อนยังไม่ได้ขัดเลยนะ จะอัด จะยิง5ดอกครับ ยิงฝา เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ โดนไม่โดนเนี่ยว้ากันนะครับ มือสั่นอีกแล้วมือสั่นอีกแล้ว นัดสุดท้ายไม่โดนค่ะมือสั่น โดนก็ไม่แน่ใจ น่าจะเฉียดหัวนะ ไม่ค่อยได้ยิงเลยครับ ไม่มีรอยเลยจ้า นัดแรกครับนัดสอง ไม่น่ารีบเลยนัดท้ายจะดีอยู่แล้วเชียว นัดสาม นัดที่สี่ นัดที่ห้ารู้เรื่องครับ ม่านไม่ม่านไม่รู้เทสให้แล้วอ้าวลูกดอกหาย จะเทสรอบสองครับ โดนไปแล้วครับ นัดแรก เข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะให้มาดูครับว่ามีกี่แผล โดนตรงไหนไม่รู้นะ น่าจะเข้าทั้งสองดอกเลยครับ เห็นปะสองดอกเลยนะ รู้เรื่อง โอเคครับ อยากจะแนะนำหน่อยครับ <coughs> ถ้ายิงระยะประมาณ 7-8 เมตรถึง 10 เมตรอะ ขั้นสุดท้ายครับ มันจะยิงดีมาก เล็งตรงไหนตรงนั้นเลยครับ ถ้าก็จะยิงสะพานเลื่อนขึ้นไปเลยครับ 2 ถึง 3 ขั้น 3-4 ก็ได้ครับ ไม่แตกต่าง แนะนำครับ จะได้ยิงได้ปลา <coughs> สวัสดีครับ